five Minute Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึกล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาทีนะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที กับการทำสมาธิระหว่างวันนะครับ ต้องบอกว่า เรื่องของการทำสมาธิเนี่ยจริงๆเป็นอะไรที่ตอนหลังๆมานี้เนี่ยได้รับความนิยมมากนะฮะไม่ใช่เฉพาะกับคนเอเชียซึ่งเราได้รับการสอนเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าในฟากฝั่งของตะวันตกเนี่ยนะครับก็ได้รับความนิยมอย่างมาก ดูไม่ต้องดูอะไรมากครับดูแอปพลิเคชันที่อยู่ใน App Store ที่เป็นหมวด Meditation เนี่ยโอ้เยอะมากแล้วแอปดังๆอย่าง Headspace หรือว่า Calm เนี่ยนะฮะ เออ Calm เนี่ยผมก็จะว่า valuation เนี่ยเป็นยูนิคอร์นไปละคือเกินพันล้านเหรียญไปละหลายคนอาจจะงงว่าเอ้แอปสอนนั่งสมาธิซึ่งจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าแค่มีคนมาอธิบายหรือบางอันไม่มีด้วยซ้ำเนี่ย แล้วก็เป็นจับเวลาอะไรเงี้ยนะครับมี เสียงคลื่นเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น คนจะยอมจ่ายเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะก็ก็มีก็มีการพิสูจน์กันมาแล้วนะว่ามันมันมีตลาดแล้วก็เติบโตจริงๆเนี่ยครับ ผมเคยเล่าให้ฟังในพอดแคสต์ตอนหนึ่งว่าครั้งสุดท้ายที่ผมเดินทางไป งาน Web Summit นะฮะก่อนที่จะไปไม่ได้เนี่ยเพราะโควิดเนี่ย จำได้ว่า section ที่เป็นสตาร์ทอัพที่ทำเรื่องเกี่ยวกับตระกูลกลุ่ม meditation เนี่ย เยอะมากๆคือเหมือนเป็น section ใหญ่เลยในในงานนะครับ ก็ทำให้ มันน่าสนใจว่า คนเดี๋ยวนี้ มาสนใจเรื่องนี้เยอะคำถามคือทำไมคนถึงมาสนใจเรื่องนี้เยอะเพราะว่าผมคิดว่า ถ้าจะตอบแบบ ไปในเชิงแบบไม่ได้ตอบแบบศาสนานะตอบในเชิงของ โลกสมัยใหม่ จริงๆพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเอาว่าเป็นยุคนี้แล้วกันตอบในเชิงของยุคนี้ผมว่า เพราะว่าความทุกข์ของคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยู่กับอดีต ก็อยู่กับอนาคต แต่ว่าตอนที่เราอยู่กับปัจจุบันซึ่งคือคอนเซปต์อันหนึ่งของการทำสมาธิผ่านพวกแอปพลิเคชันต่างๆมันทำให้เราณเวลานั้นเนี่ยเราไม่กังวล ถึงอนาคตเราไม่โหยหา อดีตแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเป็นช่วงเวลาเล็กๆระหว่างวันที่มัน ที่ทำให้เรารู้สึก รู้สึก นิ่งและสงบได้ นะครับ ทีนี้เนี่ย ผมคิดว่าโอเคพวกนี้มันก็เป็นตัวช่วยแหละจริงๆมันมีไอ้ประเภทที่ผมเคยรีวิวที่มันใส่หัวจับคลื่นสมองอะไรแบบไปกันใหญ่พวกนั้นก็จะมีไปกันอีกถ้าใครชอบ gadget ก็สามารถไปสายนั้นได้แต่ว่าจริงๆ concept ของมันเนี่ย ก็เรียบง่ายนะครับก็คือทำไงก็ได้ให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้แล้วก็ฝึกบ่อยๆเราก็จะกลับมาได้บ่อยขึ้น นะเอ่อระหว่างวันเนี่ยผมคิดว่าจริงๆนั่งทำงานอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เราใส่หูฟังกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเนาะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ออฟฟิศถ้าใครกลับไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วหรือใครอยู่ที่บ้านเนี่ย เอ่อไม่ต้องนานนะครับเพราะว่าถ้าถ้าระหว่างวันเนี่ยผมว่าจริงๆสักสามนาทีเนี่ยก็พอแล้วนะ คือเพราะว่าถ้าเกิดมาโอ้โหสิบนาทีเนี่ยบอกตรงว่ายากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดก่อนนอนจะสักสิบนาทีก็ได้ ผมคิดว่าความสำคัญมันคือความสม่ำเสมอมากกว่า นะครับเราก็เลือกอันที่แอปพลิเคชันหรืออะไรก็ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้อะนะคือถ้าเกิดอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ย มันก็ควรใช้เหมือนกันเพราะว่า เพราะว่า สมมุติว่าเราไปมุมเงียบๆแล้วหรือเข้าไปในห้องประชุมหรืออะไรเพื่อที่จะนั่งสมาธินะซึ่งผมก็เห็นคนทำหลายคนนะเดี๋ยวนี้ มันต้องไม่มีเสียงอะไม่งั้นมันจะ รบกวนนะ การใส่หูฟังตัดเสียงแล้วก็แล้วก็เปิดไอ้เนี่ยให้เขานับเวลาให้หรือว่ามันเป็นเสียง background เป็นเสียงคลื่นเสียงน้ำเสียง ป่าเสียงอะไรเนี่ยมันก็ช่วย calm เราได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ดีก็คือก่อนจะต้องทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะฮะที่ประชุมใหญ่นะครับหรือว่า present งานใหญ่หรือว่า ไปหาลูกค้าคุยเจรจาดีลใหญ่ๆเนี่ย ผมว่าเนี่ยควรทำแล้วถ้าทำนานสักหน่อยก็จะดีเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ทำบ่อยใช่ไหมฮะ อาจจะเป็นแบบ อาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะมีงานใหญ่ขนาดนี้สักหนึ่งงานอย่างมากนะ เพราะฉะนั้นทำสักสิบนาทีเลยเนี่ยช่วยนะอันนี้ช่วยจริงๆสมัยก่อนถ้าเกิดว่าผมจำเป็นจะต้องไปพูดงานที่ เวทีที่รู้สึกตื่นเต้นนะฮะก็จะใช้วิธีแบบนี้เหมือนกันหามุมสงบแล้วก็นั่ง การนั่งสมาธิก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องนั่งแบบ ลงไปแบบท่านั่งสมาธิแบบนั้นผมว่าจริงๆนั่งบนเก้าอี้ธรรมดานี่แหละ ก็โอเคนะครับไม่ คือผมว่าอย่าไป หลายคนรู้สึกว่ามันยุ่งยากเพราะว่าไปยึดติดกับตัวไอ้ฟอร์มของมันเยอะจริงๆผมว่าไม่ต้องยึดติดกับฟอร์มมากเรา เราเข้าใจหลักการแล้วถ้าเราต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมอันนั้นไปศึกษาไปปฏิบัติยาวๆทีนึงเป็นอาทิตย์แบบนั้นอันนั้นผมว่าก็อันนั้นน่ะช่วยอยู่แล้วในในเชิงการศึกษาถ้าใครอยากศึกษาธรรมะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอา แค่เนี้ยเอาความสงบนะโมเมนต์เดี๋ยวนี้เนี่ย ก็ผมว่าประมาณนี้ก็กำลังดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง